เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่ผมมินไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงผมแดนปิดกัน อะไรจึงไม่ไพ่เมืองแมน เห็นแค้น เห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาน สบายดีพี่น้องสบายดีพบพ่อกันอีกแล้วกับฟอร่ารักกินีกระสวยกันอย่างคนสั่งกระหลายจ้าก็คือสิมีดอกเนาะคนสั่งเนาะเมื่อนี่กับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็เห็นอยู่แท่นแท่นแท่นเฮาใส่เห็นหยังเฮาใส่ไฟจ้าเฮาสิออกล่ากลางคืน พี่ปอบสิถอดถั่วพี่น้องอ๋อบ่แม่น <laughs> นางสิไปไต่แมงจีนูนจ้าเป็นยังไงตินูนไปกับ หลานชายและก็น้องชายนะจ๊ะสามหนุ่มสามมุมอาบ่แม่นสองหนุ่มกับหนึ่งกระเทยจ้าพี่น้องไปเด้อไปไต่แมงจีนูนกันแล้วสิได้หลายซ้ำใดปะปะไปพี่น้อง น้องมาเบิ่งแมงขนูนน้ำกัน
บินลงแล้วบินลงแล้ว
จะพึกตีมันเด้อนี่พี่น้อง จะเป็นว่าหลาย นี่แมงขนูนโอ้ยพี่น้อง มาบ่เสียเที่ยวแท้ๆมื้อนี้แมงขนูนหลาย
ครับผม
พี่น้องมาสาวแมงขนูนน้ำกันอ้า เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ลายเลยไม่ขนุนตรงนี้นะ
โอ้ย แต่พอใบมันจักซอยก็ดอกกระเดียเนาะ พี่แดงเอาเลยเอาเลยเอาเลยฟาดเลยฟาดเลย
คนเทปคนเทพต้องเห็นอันนี้
มันสิลงบ่ อ้าย ลงอยู่บ่
เพื่อ แล้วกูไม่ออกจากที่
กวดเอากวดเอากวดเอาพี่น้อง
แล้วกูแล้วกูก็บอกออกจากที่นะ
พี่น้องแมงขนูน โอ้ย
เต็มลังเลยนี่นะ
เป็นคู่เป็นคู่อยู่ได้ มาเอาไหมเฮ้ย
เอาลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้วก็จัดเต้เดี๋ยวนี้นี่ก็ได้
ลงมาแล้ว
เก็บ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  ใส่แล้วแมงขนุนนะมีแต่แมงขนุนลาย คือมี
แต่ภายหนึ่งที่ยังใส่มันเจอ
นี่พี่น้องแมงขนูนเก็บให้เก็บ มากับมากระหลานจ้ามากระหลานมากระน้องชาย
มามาคนขี้ร้ายเอ้ยมาคนรอ
โอ้ย
โอ้แมงขนุนเก็บยากมันบ่มีมันบ่เห็นไฟนี่ มันคือไม่ขนุนขนุนเทานะบ่แม่นขนุนเทานะเบา
เอาผสมมันเป็นกินได้คือกัน
นี่เด้ขนุนเทาแล้ววันนี้ขนุนแดงเนาะ
นี่พี่น้อง น้องแมงขนุน
เอาเลย
แมงจีนูนจ้ามาใส่แมงจีนูนน้ำกันนะพี่น้อง
อ๋อเป็นคู่กันลงโอ้สุดยอด
เอามันตัวเป็นคู่แล้วตัวมันตกดีตกปกแปกปกแปกแล้วตัวเป็นคู่นะ
ฮะเด้ตัวเป็นคู่ เห็นไหมมีแต่เป็นคู่นี่นะ โอ้เป็นคู่ลายเท่าไหร่ แจ่มนะแม่เจ้า
ตัวเป็นคู่แล้วตัวมันตกตกข้างในพร้อมได้นั่นนะ
โอ้เห็นอยู่บ่กองอยู่นั่นนะ
เออ
ของอยู่มีแต่เป็นขนุนเลย
มันได้ตกแต่ในศาสตร์ได้ตัว
กองอยู่ไม่แต่ขนุนแล้วมันเนี่ย
ในศาสตร์มีแต่ตัวบินเด้อลงมานะ
เออตัวบินนะ
ตัวเป็นตัวเป็นคู่มันตกไปทั่วหมดได้
มาหามันก่อน ไฟไฟไฟโคม
ถือไฟไปเลย
แม่ขนุนดำผสมขนุน
ตีตีตี ตีรอบที่สองพี่น้อง
เดี๋ยว
อ้า
โอ้โอ้เข่าหูเออกระโตโอ้โหเสืออือหือเสือ
อ้า อ้า พี่น้อง มาและจ้ามาและจ้าลงมาและจ้า นี่
โอ้
แมงขนุน
โอ้ มีแต่เป็นคู่เลยตกสิลังนี่
แมงจีนูนจ้าโอ้ยฝั่งนี้แห่งร้ายพี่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 มันตกฝั่งพี่เบิร์ด เป็นคู่เป็นคู่พี่น้อง
กับฟาดบ่ถือบอลเนาะฟาดอยู่พี่ก็เรียกว่าฟาด
ที่จริงอะตกเป็นคู่นะตกไอ้ตัวบินนั้นบ่ได้ลงให้เฮาได
แต่ตัวเป็นคู่นะได้
อืมได้ดำตัวเป็นคู่มันตกคุลุคุโลโลดบ่ได้บินไปใส่ นี่พี่น้องแมงขนุนแมงขนุนเวลานางอยู่นางก็จะอยู่แบบนี้นะพี่น้อง แมงจีนูนมันจะอยู่เป็นคู่จ้าเป็นคู่จังซี่แหละจ้าเห็นบ่ ตุกตูตุกโตนอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นว่าลาย อ๋อ ฉันมารบกวนความสุขของเขาหรือเปล่าเขากำลังเป็นคู่กันอยู่สามเริ่มจ้ามีหรือเปล่า อู้พี่น้อง โอ้มันคือบอลงเหรอมันคือบินจะแซวอยู่เหรอ คือบินจะแซวอยู่เหรอ นี่พี่น้องแมงขนุน แตกอื่นๆ ต้องส่องลงแต่ว่าส่องขึ้นมันก็บินตัวไหนเห็นปะส่องลงเฮ้ย
ส่องขึ้นมันก็บินตามไพ่ขึ้นส่องลงมันก็ลงตามลมไฟ
แมน ส่องลง โอ้พี่น้องเอ้ยมาไต่แมงจีนูนนำกันเด้อพี่น้อง ฟาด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 
อ๋อความ
มาละจ้ามาละจ้าแมงขนุนพี่น้องเห็นบ่มันคือโตอีหยังกระดอกกระเดียเด้อฮะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ่แม่ขนุนเด้อ
ขนุนมน
บ่แล้วมันแม่ขนุนใบไม้ลง
พี่น้องแมงขนุนต้นแรก ไม่ได้ไปต้นอื่นซ้ำได้นี่ นะลงมาแล้วเป็นคู่เป็นคู่จ้า อ๋อ
แตกอื้อเลยพาดอยู่เทิงนะ เนี่ย อยู่เทิง อยู่เลย
เนาะ นางสิตกลงมาเป็นคู่เป็นคู่นะจ๊ะ นางสิตกลงมาเป็นคู่
โอ้บอกว่าบ่มีได้บอลนี่นะหอยตัวเล่นอยู่นะ
พี่น้องเจอแมงขนุนใหญ่จ้าดิจ้า
ฮะอยู่นี่นะหอยตัวเล่นอยู่เนี่ย
ตัวแดงๆเลยพี่น้องเนี่ยแมงขนุนใหญ่เอ้า โอ้ยจับปะถึง
อ๋อแมงขนุนออกเบิดเลยมันเนี่ยแมงขนุนแดงนะ
แมงขนุนมน
บอแมงขนุนแดงที่นั่นนี่
แมงขนุนแดงได้แตกวุ่นๆนี่นะ
แมงขนุนแดงแตกออกนะอ๋อเบิดแล้วไปเบิดละ
พี่น้องแมงขนุนอยู่ในเอามาได้กินแต่ใบนี่ปะ
กินเบิด
ใบก็กินหมดปะ
ใบเต้าเอากินเบิด ใบเต้าให้กินถ้ามีใบเต้าแถวหน้าแห่งครับ
น้อง เบิ่งแน่ เป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่อ้า แตกวุ่นๆ มาเด้อพี่น้องมาไต่น้ำกันมาเงี้ยงน้ำกัน
เอาไปแล้วแมงขนุนแดงแดงใหญ่สองตัวนะ
เห็นตัวเดียวเลยติ
ตัวหนึ่งอยู่ที่เดตัวหนึ่งนะใบเต้าแบบยังเอารถแมงขนุนใหญ่นะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
น่าจามแต่ใบเต้า
โอ้ยสวยอยู่
หาบอลรถแมงใบเต้ามันก็แล้วแต่บอลมันได้
ป้าเดี๋ยวพี่น้อง เป็นกำกำอยู่จับไอ้เวลามันตกหมดแล้ว
โอ้โอ้
ตกกี่มันนะมันคือแตกอื่นๆแท้
มันแตกไปเลยมันบ่ตก
มันมักกินใบเต้าได้
อ๋อแม่งอย่างคือมาแตกอื่นๆแต่ฮือนี่เฮ้อ
โอ้ยแมงใบเต้า
ลงไม่ซัว ลงอยู่
ลงแล้วตัวคู่หดไปบ่ล่ะ ไปต้องมัน ไปขนุนแดงน้อยตัวเป็นคู่นะ
ลงอยู่ลงอยู่พี่น้อง หลังจากที่เขาเนี่ยแม่ขนุนหน่อยแล้วเขาจะไม่แม่ขนุนใหญ่นี่นี่พี่น้องตัดตัดลงตัวบักใหญ่อ้อย
อ่านสามเลยครับ แค่สองสามอะไร
แดงสวยอยู่
อย่าได้
คืองามแท้ใส่ๆทางพุ่นมีบ่
เป็นว่าโทษ ยังนี่ก็ได้คือกันตัวนี่เฮา
ใส่เฮ้ย เจียวบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจงมาเรียบดิน
เห็นนะเห็นนะตรงไงนะ
ใส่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 อุ้ยหลายตัวแล้วพี่น้อง
เด้ถึง
โอ้เคยอยู่สูงเลยเนาะฮะเด้ โอ้ยมันบังเอารถ บินน้องได้ลาเลยนะจ้าตัวใหญ่ก็หลายตัว เจ้าบินอ่อนราหรือไรหงฟ้าจงมาเรียบดิน
มันดำ บุมีบุมีขนุนใหญ่นะ
พี่น้อง เจ้าอยู่พรหมินในเรยมาสิ้นแค่เพียงผมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ไผ่มุ่งแมน เห็นแควนเห็นแดน จึงอยากต่อยังไม่ขนุนใหญ่จ้าไต่ไปต่อจ้า น้อง เจอแมงขนุนใหญ่อีกแล้วจ้านี่
เรียกตัวนี้นะ
อ๋อ
ก็ยังคล่องไปกับใกล้ๆ
อ๋ออันนี้คือแมงจีนูนจ้า
นี่ได้ตัวนี้นะตัวนี้ก็ใหญ่นะ
แต่ตัวใหญ่หลายกะ บ่แซ่บดอกมันบ่ไข่มันโหว
นี่
พี่น้อง
ใช่ไหม
เมาเลย
พี่น้องเอาไฟออกพี่น้องโอ้นางสิหล่นแล้วนางสิหล่นแล้วอ้าวอ้าวอ้าว จับเอาแม่นางสิหล่นละ โอ้พี่น้องแมงขนุนอยู่ในต้นขาม ปกติในต้นตาลแมงขนุนใหญ่นะ จับเอาจับเอา
ต้นเต้าหลาย
มันก็เป็นคู่แมงขนุนน้อยนะน้อง
แล้วฟาดได้
ต้นนี่ละลายโตขนาด
เทิง
เขาเอาเนี้ยเตาะได เห็ดกระปุกใส่ไม้แล้วก็เตาะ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 เอาเอาแบบไปเอามาเอาเยื่องรถ ตกอยู่ต้องเยื่องมึงอยู่พื้นแต่มันตกบ่ นางพ่ออีกแล้วพี่น้องเบิ่งนางจับอยู่โอนโตรนอยู่จ้านางพ่อละจ้า ตับต่ำหนึ่งพี่น้อง
นี่ถ้ามีใบเต้า มันมันต้องป่าดงใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งมันดงใหญ่มีคู่ไหมได้ปะ
เนาะ ได้ตัวหนึ่ง
เด้ได้แล้วคู่แล้วมันเอาเป็นคู่เหรอมันอยู่เป็นคู่ มันบ่ทันได้ซ้ำมันบ่ทันได้
อ่ะ
ซ้ำกัน
แมงหำปีนี่ตัวใหญ่
โอ้ย
เอามัน ตาย
จะบิน โอ้ยไฟก็สิเบิดแล้วไฟสาดบังคำนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ไฟแฟลชโทรศัพท์นี่แหละ เจ้าบินอ่อนราหรือไรหงฟ้าจงมาเรียบดิน เจ้าอยู่พรหมินนี้เลยมาสิ แค่เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ไผ่เมืองแมน เห็นแคว้นเห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาม ตัวใหญ่หลายเด้อสิได้สาวสามสิบแล้วมั้งนี่ปราสาทเจ็ดสี ล้วนแต่ดีไม่มีรอใจ ด้วยเหตุไฉนฉันจึง ไม่เห็นพี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว นี่จ้า ตัวบักใหญ่แล้วจ้าพี่น้องโอ้ย เพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี มีตัวหนึ่งมันต้องมีตัวหนึ่งมันต้องมีเมียมันมีผัวต้องมีเมีย เมียอยู่นี่จ้าพี่น้อง เมียนางอยู่นี่จ้า โอ้ย สองโตต้นนี่พี่น้อง
สามสาม โหเห็นดิตัวที่สามนะ
เสร็จตัวสามนี่ใส่บ่เฮ้ย
มันลิบเข้าไปในใบไม้
เอิญลานนะเอิญเฮ้ยติดปาก ภาษาเจ็ดสีโอ้มันอยู่สูง นี่จ้า นางกำลังทำอะไรอยู่จ้า
โหอยู่ปลายผม
ว้าย มีคนดับไปแล้ว
สองตัวนะ
เนาะนางสิตกแล้วโอ้ อ๋ออ๋ออ๋อนางสิตกอะจ้า เนาะตรงเบิ่งนางจับอยู่ ไม่เหงาแล้วจ้าอยู่คนเดียวล่ะลูกพี่น้องเจอองุ่นมันจะออกสมๆไหมเนาะ
สมหวาน
ต้นหมากไอ้ยัง ที่ใบมันเขาเจ้าไปนั่นน่ะบ่
จักแล้ว
ใส่ต้มใส่แกงนะบ่
นี่พวกนี้จะงาม
นี่พี่น้อง องุ่นป่าจ้ากินได้จ้าออกสมๆมันหวาน
องุ่นป่าบ่ปานได้แล้ว
พอได้เคยกินมันซื่อหมากยังนะเราเคยไปกินยำนางน้อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
องุ่นป่า
หมากยังก็ซะ
จ้าคืนละนี่ก็ยังไม่ได้คอยกินมันเลย
หมากยังพี่น้องไม่ได้ฮู้จักว่าหมากอีหยังอยู่ในป่าในเขา
แต่ แต่มาบ้านไม่ได้กินมันเลยเอา
จ้ะนี่ใบมันก็จะเป็นแบบนี้
เอาเอาแมงอีไปนำ
นางเคยกิน
เอาเอาแมงอีไปนำ
แถมแมงอีพร้อม โอ้ได้หลายน้อง เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆเด้อจ้าแมงจีนูนใหญ่เด้อจ้า เริ่มหลายเด้อจ้าพี่น้องสอนมาจ้า ได้หลายแล้วจ้าพออยู่พอกินแล้วจ้าพี่น้องอีกแล้วจ้าต่ำๆแล้วจ้าพี่น้องนี่
ตัวไหน คือบ่สั่นนะใส่นะ
นี่
กองมันเรื่องจากกอง
อ้วนแท้ก้นเจ้าคือต้นแท้หละ ป้าแม่ไข่
เนี่ยตามๆมันก็มีตัวหนึ่ง
ไข่เต็มก้นพี่น้อง
ตัวหนึ่งยังบ่เห็นมันจะต่ำ
มือกระดำดำมือคนปลูกมัน
ยังอยู่ตัวหนึ่ง
จ้าแมงจีนูน
ที่ใคร
มาป่านี่นะพ่อหลายอีหลีนะพ่ออีกแล้วพี่น้อง
โตลงมา
กองลงมากองลงมากองลงมาข้างเทิงก็มี
โตลงมาอะไรเงี้ยไฟอยู่ลง ตัดลงมันตัดลงตัดรถตัดรถตกปูเลย ไม่ใช่
ตกซะบ่
อันเด
บินแล้วตก
ไม่ใช่ อันเดนี่นะตกกูแห้งอะตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งไหม
เนี่ยตัวหนึ่ง
ใส่ใส่
เด
ใช่ป่ะ
ตกตัวหนึ่ง
โอ้ย
คือสองพอเว้ย
นั่นนะนี่ตัวนี้
ฮะ
เมียมันอยู่ใส่แบบนี้
ใช่ตัวหนึ่งนะ
นี่
ในแม่ขนุนหมุนนี่ หมุนก้นต้นนี่
นี่
ใส่
นี่นี่ในมือนี่ มันตกหรอบริเฮยินเด้อ
เอ้ยพ่ออีกแล้วจ้าสีแดงแดง สีนางน่ะงามๆนะ พี่น้อง ก้นต้นอยู่บ่ โอ้ยต้นอยู่ กรุ่นตรึนตรึน พี่น้องเอ้ยพออยู่พอกินแล้วจ้าสิได้ก้าวเต่าขึ้นออกเมื่อบ้านพี่น้อง นี่จ้าเป็นขนุน นี่จ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง ไปเมื่อเมื่อเมื่อแบบนี้
มั่งเฮือน
พี่น้องเอ้ยได้กลับเต่าขึ้นเราถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กินจ้านี่แหละคือแมงจีนูนที่เราไปไต้กันมาพี่น้อง หลายบ่พี่น้องหลายบ่มาเด้อมากินน้ำกันมาจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม นางด้วยเด้อ หากนางก็อย่าข้ามโฆษณานางเด้อพี่น้อง <laughs> เว้านัวหัวม่วนจ้าขอบคุณหลายขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าขอบคุณจ้า